สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในวงการฟุตบอลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอิบราฮิม่า โกนาเต้ค่ะ เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสด้วย
ครับผม
ข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลยค่ะ วิกิพีเดียทั้งไทยทั้งอังกฤษ มีข่าวจากสยามสปอร์ต 90 มิล มีจากพันทิปด้วยนะ แล้วก็บทสัมภาษณ์จากเว็บสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงเลย
ครับข้อมูลแน่นทีเดียว
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจเส้นทางอาชีพเขาตั้งแต่เด็กๆเลย มาจนถึงปัจจุบัน สไตล์การเล่นเขาเป็นยังไง มีความสำเร็จความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็แน่นอนเรื่องสัญญาที่กำลังเป็นประเด็นร้อนๆตอนนี้ด้วยค่ะ
ครับ เริ่มกันที่เกร็ดเล็กๆน้อยๆก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือนอกจากที่เขาจะถูกเอาไปเทียบกับเฟอร์จิลฟานไดค์บ่อยๆ แล้วเนี่ย รู้ไหมครับว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของการ์ตูน Attack on Titan ด้วย
จริงเหรอคะเนี่ย โอ้โห ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย แบบเป็นแฟนอนิเมะตัวยงเลย
ใช่ครับ ก็น่าสนใจดี
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นของเขากันเลยดีกว่า พื้นเพเป็นยังไงบ้างคะ
กูนาเต้เกิดที่ปารีสครับ วันที่ 25 พฤษภาคม 1999 ครอบครัวเขามีเชื้อสายมาจากมาลี เติบโตในเขต 11 ของปารีสเป็นลูกคนที่ 7 จากพี่น้องทั้งหมด 8 คนครับ
โห พี่น้องเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วจุดเริ่มต้นกับฟุตบอลนี่ก็น่าสนใจนะ คือตอนแรกเลยเนี่ยเขาเล่นเป็นกองหน้านะครับ
เอ้าเหรอคะ นึกว่าเป็นกองหลังมาตลอด
ไม่ครับ เล่นกองหน้าก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นกองหลังตอนอยู่ทีมเยาวชนปารีส FC แล้วก็ย้ายไปเข้า Academy ของโซโช ตอนอายุประมาณ 15 ปีครับ
อืม การเปลี่ยนตำแหน่งจากหน้าไปหลังนี่ มันส่งผลต่อสไตล์การเล่นปัจจุบันของเขาไหมคะ แบบอาจจะทำให้เข้าใจกองหน้ามากขึ้น
มีส่วนมาก ๆ เลยครับ การรู้มุมมองกองหน้ามันช่วยกองหลังได้เยอะ เรื่องการอ่านทางบอล การเคลื่อนที่อะไรทุกนี้ แล้วเขาก็ได้ลงเล่นอาชีพครั้งแรกให้โซโชในลีกเดอร์ ตอนนั้นอายุแค่ 17 เอง
เด็กมากเลยนะคะ
ครับ แล้ว RB ไลป์ซิกก็ดึงตัวไปแบบฟรี ๆ เลยนะ ปี 2017
ฟรีเลยเหรอคะ
ครับ ไม่มีค่าตัว ซึ่งที่เยอรมนีนี่แหละที่เขาเริ่มฉายแววเด่นขึ้นมาในบุนเดสลีกา
แล้วก็มาถึงลิเวอร์พูลปี 2021 ค่าตัวนี่ก็ ประมาณ 36 ล้านปอนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ราวๆนั้น
การเริ่มต้นกับทีมใหญ่ความกดดันสูงเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าเกมแรกก็ได้คู่กับฟานไดค์เลย
ใช่ครับ เกมแรกเจอคริสตัลพาเลสชนะไป 3-0 เก็บคลีนชีตได้เลย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แต่เกมที่แบบแจ้งเกิดจริงๆ ทำให้แฟนบอลจำได้แม่นๆ น่าจะเป็นเกมที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
อ๋อ ค่ะค่ะนั้นๆสุดยอดมาก
นั่นคือเขาจัดการกับทั้งโรนัลโดทั้งแรชฟอร์ดได้อยู่หมัดเลยครับ ได้รับคำชมเยอะมากจริง
แสดงว่าปรับตัวเร็วมากเลย แล้วประตูแรกก็มาในเกมยุโรปด้วยกับเบนฟิก้า
ๆ ครับผม โหม่งทำประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วฤดูกาลแรกกับทีมก็ได้ดับเบิลแชมป์บอลถ้วยเลย ทั้ง EFL ครับและก็ FA ครับ
ค่ะ แล้วเหมือนข้อมูลที่เรามีบอกว่าเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024-25 ด้วย
ครับ อันนั้นตามข้อมูลที่ได้มาล่าสุดนะ แล้วก็มีโมเมนต์หลังคว้าแชมป์ลีกที่น่าประทับใจมาก เขาเล่าว่าหลังฉลองเสร็จ เขาแอบไปนั่งคนเดียวเงียบๆบนอัฒจันทร์ที่แอนฟิลด์
เหรอคะ ทำไมคะ
เขาอยากซึมซับบรรยากาศแบบแฟนบอลจริง ๆ บอกว่าตอนนั้นเกือบจะร้องไห้เลย
โห ฟังแล้วแบบ ขนลุกเลยค่ะ มันคงเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขายังเป็นนักเตะฝรั่งเศสคนแรกของสโมสรเลยนะ ที่ได้ชูถ้วยแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษ
สุดยอดจริงๆ จากปารีสเฉด11 มาถึงจุดนี้ได้ แล้วฟอร์มปัจจุบันล่ะคะ เห็นว่าเคยมีช่วงฟอร์มตกไปบ้างเหมือนกัน
ก็มีครับ มีช่วงแกว่งๆบ้าง โดยเฉพาะช่วงปลายๆยุคของคล็อป แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมายึดตัวหลักได้แล้วนะ ขนาดวิลเลียมกลาส อดีตกองหลังชื่อดังยังชมเลยครับว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้แล้ว
อือหือคำชมจากรุ่นใหญ่เลย
แต่ก็มีเรื่องน่ากังวลอยู่บ้าง คือเรื่องอาการบาดเจ็บครับ เขาเคยเจ็บหนักไปช่วงต้นฤดูกาล 2022-23 แล้วก็เหมือนเมื่อต้นปี 2025 เนี่ย เพิ่งกลับมาจากเจ็บเข่าพักไป 6 สัปดาห์ เขาบอกเองเลยว่ามันรู้สึกแย่มากที่ทำได้แค่นั่งดูเพื่อนเล่นจากข้างสนาม
อืม เรื่องเจ็บนี่มันเป็นอะไรที่ควบคุมยากจริง ๆ นะคะ แล้วในทีมชาติฝรั่งเศสล่ะคะ บทบาทเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือเป็นตัวหลักแล้วครับ เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ด้วย แล้วก็เคยได้แบบปลอกแขนกัปตันทีมในเกม Nations League ด้วยนะ
โห เป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสเลย ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ครับ ทีนี้มาดูสไตล์การเล่นที่ทำให้เขาเด่นบ้าง อย่างแรกเลยคือเรื่องรูปร่าง สูงใหญ่ 194 เซนติเมตร เล่นลูกกลางอากาศดีมาก อันนี้ชัดเจน
ค่ะ อันนี้เห็นชัดเจน
แต่ที่พิเศษคือเขาทั้งเร็วและแข็งแรงด้วยไงครับ มีเทคนิคดี อ่านเกมฉลาด เข้าสกัดก็แม่นยำ แถมวางบอลยาวได้อีก
ครบเครื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้แหละที่ทำให้คนชอบเอาไปเทียบกับฟานไดค์ไงครับ
การถูกเทียบกับฟานไดค์นี่ทั้งเป็นคำชมทั้งกดดันเลยนะคะ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่เขายังต้องพัฒนาอีกคะ เพื่อจะไปถึงระดับนั้น หรือสร้างมาตรฐานของตัวเองจริง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความสม่ำเสมอครับ คือฟานไดค์เนี่ยเขายืนระยะฟอร์มระดับโลกได้นานมากๆ โกนาเต้เองก็ยังมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้าง หรือบางช่วงที่ฟอร์มอาจจะ drop ลงไป แต่ศักยภาพเขาสูงมากจริง ๆ นะ ถ้าลดข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ลงได้ แล้วก็ยืนระยะฟอร์มเก่งได้ยาวๆนี้ อันตรายมาก ๆ ครับ
ค่ะ เห็นด้วยเลย ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญที่แฟนบอลจับตามองกันมากที่สุดตอนนี้เลย เรื่องสัญญาค่ะ ปัจจุบันเหลือถึงปี 2026 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วการเจรจาเป็นยังไงบ้างคะ ข่าวออกมาเยอะมากเลย บางทีก็ดูขัดขัดกันเอง
ใช่เลยครับ ข้อมูลค่อนข้างสับสน อย่างรายงานเมื่อเดือนเมษายน 2025 เนี่ย บอกว่าการเจรจามันยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ แต่พอย้อนไปดูข่าวช่วงปลายปี 2024 ธันวาคมนู่น กลับบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน สโมสรมั่นใจว่าจะต่อได้แน่
อ้าว แล้วยังไงกันแน่คะเนี่ย
ๆ ก็นั่นน่ะสิครับ แล้วก็มีข่าวลือเรื่องค่าเหนื่อยอีก ว่าเขาเรียกสูงถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะ จากเดิมที่ได้อยู่ประมาณ 80,000
โห เกือบ 3 เท่าเลยนะคะ
ครับผม ตัวเลขค่อนข้างสูง
มันน่าสนใจนะคะว่าทำไมรายงานถึงต่างกันขนาดนี้ อาจจะเป็นแท็กติกการเจรจาหรือว่ามันมีความไม่แน่นอนจริง ๆ แล้วข่าวกับทีมอื่นล่ะคะมีไหมคะ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ เรื่องข่าวที่ต่างกัน ส่วนทีมอื่นก็มีข่าวเชื่อมโยงมาเรื่อยๆ ตามสถานการณ์สัญญาแบบนี้แหละครับ โดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์กแมนทีมบ้านเกิดเขาเองกับเรอัลมาดริดที่มีข่าวว่าให้ความสนใจอยู่ รวมถึงเหมือนจะมีกระทู้ในพันทิปตั้งข้อสงสัยด้วยนะว่า เอ๊ะ หรือว่านักเตะไม่มีความสุขหรือเปล่า แต่อันนี้คือยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับ เป็นแค่การพูดคุยกันในบอร์ดเฉยๆ
อ๋อค่ะ ก็เป็นแค่ข่าวลือไป สรุปแล้วเส้นทางของอิบราฮิมา กุนาเต้นี่ก็น่าทึ่งมากนะคะ จากเด็กหนุ่มในปารีสกลายมาเป็นกองหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูล มีทั้งพรสวรรค์มีความสำเร็จ แต่ก็มีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องสัญญาแล้วก็ประวัติอาการบาดเจ็บนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคือปัจจุบัน แล้วก็เป็นอนาคตที่สำคัญของแนวรับลิเวอร์พูลจริง
คำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ด้วยศักยภาพทั้งหมดที่เขามีเนี่ย ถึงแม้จะมีความกังวลเรื่องเจ็บบ่อย หรือเรื่องสัญญาที่ยังไม่ลงตัว โกนาเต้จะก้าวข้ามผ่านความท้าทายพวกนี้ไปได้ไหมคะ เพื่อจะกลายเป็นเสาหลักจริง ๆ ในระยะยาว แล้วก็อาจจะมารับช่วงต่อเป็นผู้นำแนวรับในวันที่ไม่มีฟานไดค์แล้วบทบาทและความสำคัญของเขาต่อทีมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะเป็นยังไง อันนี้น่าติดตามมากเลยค่ะ
น่าติดตามมากครับ